วันนี้มีอะไรมานำเสนอคะ
ชิ้นที่สามของวันนี้ ชิ้นที่สามวันนี้ หมายเลขถอฐาน222คือ เราสองต้นสองต้นสอง
สวัสดีค่ะ
หารกันนี้ไม่ใช่เลย
สวัสดีค่ะ
คนสมัยก่อนโบราณนานมาเมื่อ100 ปีที่แล้ว การกินขนมจีนเป็นเรื่องที่ลำบากยากเย็นแสนเข็ญยิ่งนัก เวลาคนจะกินขนมจีนสมัยก่อนนะ เอาแป้งเป็นข้าวสารนะพี่น้องมาแช่ไว้ก่อน2 คืน แล้วเอาไปบด ร้อยเล่เดินนะ บดเครื่องบดหินนะแต่ว่านี่ยกมาไม่ไหวหนักเครื่องบดหินเนี่ย
ข้อมูล
พอบดแล้วใช่ไหม
ข้อมูลไม่ชัดเจน
บดแล้วใช่ไหมเอาไปห่อผ้าแขวนไว้ตี ให้น้ำออกให้แมทใช่ไหม
ทำแป้ง
เสร็จแล้วเอามาต้มเอาแป้งมาต้มแล้วก็ทิ่มเอาครกกันนะครกกับสากันสมัยก่อนนั้นครกก็ย่อยกัน ก็บอกเข็นอะไรไม่สู้เข็นครกเรา นั่นแหละ ลูกใหญ่ๆทิ่มทิ่มทิ่มใช่ไหมพอแป้งนิ่มได้ที่เอาแป้งมาไทยวัดไอ้นี่เขาเรียกว่ากระบอกขนมจีน สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้หูแบบนี้พี่น้อง
ไม่ใช่มันหมุนไม่ได้มันติดกัน
นี่ ทำไมเขาทำหูแบบนี้เพราะว่าไอ้นี่มันเอาไปเสียบไม้ก็ทำเป็น เขาเรียกว่าทำเป็นม้านะสมัยก่อนทำม้าแล้วก็เจาะรูใช่ไหมแล้วเอากระบอกนี่เสียบไป คนใต้เรียกเขือ ภาษาไทยวันนี้นะเขือไปหาเลดัก สอยปั๊บใช่ไหมนี่ มันรูตรงนี้อย่าลืมแจ๊กเอ๋
ก็ไม่ไว้อันใต้
นี่ตัวเลยตอนนี้
เอาอุปกรณ์ใส่เร็ว
มันมีอุปกรณ์ประกอบอยู่ 4-5 ชิ้นนะพี่น้อง นี่ เขากระบอกมาก่อนใช่ไหม แล้วตรงนี้อันนี้นี่ตัวเลยตอนนี้นี่เป็นรูๆกันนี่รังผึ้งนี่ก็เรียกรังผึ้งนี่ตัวนี้เอาเส้นใหญ่เท่าไหนนี่ แล้วก็เอารูเท่านั้นสมัยก่อนก็เอารูประมาณเนี้ยประมาณสัก2 มิลนะพี่น้องนะนี่ก็ใส่ไปปั๊บ
มันต่อกัน
ใส่
มันล็อกกัน
ยากแต่คิดแล้วพี่น้องก็กูไม่เคยใส่นี่
ปล่อยมือดิปล่อยมือดิ
ใส่พอดีนี่วันนี้มันหานี่ฮะ เห็นไหม แล้วก็ใส่อันนี้ นี่ก็เรียกขวามัน แต่ก่อนที่ใส่ขวาพี่น้องเอาแป้งใส่เกินนะ
เฮ้ยเต็ม
ตอนยาวน้ำใส่บีบไม่ออกนี่เอาแป้งใส่ปุ๊บใช่ไหมม้วนม้วนให้พอดีเรายัดพล็อกเข้าไปใช่ไหมขวาปิด ปุ๊บนะเห็นไหมปิดแล้วนี่ตัวเลยตอนนี้นี่ มันก็กดอยู่ใช่ไหมอะ กดเลยตำพลือเส้นออก
ไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
เนี่ยมันก็เป็น
ไหน เบอร์
อ๋อผมลืมไปชิ้นหนึ่งสมัยก่อนเขาต้องทำอันนี้ก่อนที่เอาขวานนี่ใส่
เบอร์ วงกลมๆเนาะ
เขาเอาหวายมันทำเป็นวงกลมๆใช่ไหมไม่งั้น ใส่เข้าไปก่อนใช่ไหมกดไว้เพราะว่า ไอ้แป้นทองเหลืองกับไอ้กระบอกนี่มันไม่พอดีใช่ไหมมันมีช่องว่างใช่ไหมถ้าเรากดก็มันปลิ้น <laughs> ถึงเข้าใจคำว่าปลิ้นไหมมันเหมือนคนลงพุงนั่นเองเก่งกับปลิ้นนะ
สวัสดีตำบุญโดย
นี่ กดใส่เข้าไปปั๊บเอาแหวนใส่ใช่ไหมเอาขวานใส
สวัสดีกันเลย่โดยเลย
ใส่สองทีแล้วข้างบ้านตกใจเลย
สวัสดีกันเลยกันเลยกันเลย
<laughs> บอกวิต เสร็จแล้วก็นี่ ไอ้เนี่ยนี่ก็ทำเป็นมันทำเป็นเกลียวอะไรพี่น้องนี่เลยตอนนี้ สมัยก่อนนี่เขาทำเลยนะ สมัยก่อนนี่เขารวยกันเวลาเขาทำหนักอึบนี่ ใส่ไปทำเล็กๆก็ไม่รู้ นี่ก็ใส่แบบนี้ ใส่เป็นหูนี่ก็เรียกหูนี่หูช้างใช่ไหม แล้วก็เกลียวนี่เกลียวนี่สมัยก่อนใช่ไหมเนี่ย ใส่เข้าไป
เดี๋ยวนี้ได้สิเขาก็ฟ้าแล้วก็บิด ให้เป็นเส้น
ใส่ ใส่
คุณดานหรือว่า
ใส่ ใส่ทีนี้มันมีหูอยู่เห็นไหมเนี่ย มันมีหูแล้วก็หาไม้แล้วกลมๆนี่ใส่เท่านี้เอาไม้ไผ่สมัยก่อนก็ทำไม้ไผ่เหลาเขาใช่ไหมเสียบปั๊บหมุน เดินวนรอบอยู่ไปน้องเอ้ยบางทีดุดควายหายเจ็บตีนแต่พื้นแล้วต้องเส้นต้องไหลนี่เส้นพอบิดเส้นมันก็ไหลออกมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ตั้งควายหม้อไว้ตั้งน้ำให้ร้อนขึ้นกลักกลักกลัก กดเส้นมันก็โกยโกยโกยก็บิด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  บิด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  สุดเกลียวสุดเกลียวนี่คือหนึ่งกระบอก พอดีพอกเลย ก็ รอให้น้ำเดือดปุ๊บก็ตักเส้นขนมจีนขึ้นใช่ไหม อันนี้ก็เอาออกเลยทีนี้ จุดไขแม็กมันตรงนี้พี่น้อง น้อยนี่ โอ้นี่ป๊อปใช่ไหม ข้างในมันเหลือขี้แป้งนะ มันเหลือขี้แป้งอยู่ตรงนี้มันออกไม่แม่นนะ แควกขี้แป้งนี้มาจี เขาเรียกว่าจี้เป้งจี้เป้งหรือโอ้ยวันนมจีลาว โอ้แต่กูเหนื่อยแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้ เดี๋ยวแบนก่อน
<laughs>